ถนนทรงวาดนะครับ เป็นถนนสายเล็กๆ ที่มีระยะทางราวๆ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับ เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า เป็นย่านการค้าสำคัญตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ผ่านกาลเวลาที่เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสูงสุดนะครับ ก่อนที่จะเงียบเหงาลงไปตามกาลเวลา และกลับมาเป็นย่านที่คึกคักอีกครั้ง กับบรรยากาศสุดชิค ทั้งมีร้านอาหาร คาเฟ่ art house hotel ที่หลอมรวมไปกับตึกสวยๆ สุดคลาสสิกครับ ซึ่งแม้ถนนนี้นะครับ เป็นถนนที่ไม่ยาวนักนะครับ แต่ก็มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยก่อน จนกระทั่งปัจจุบันนะครับ ก็ยังมีผู้คนอาศัยอยู่ทำมาหากิน และคนแปลกหน้าที่แวะเวียนมาที่นี่นะครับ เป็นสม่ำเสมอ ความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดของย่านสำเพ็งนะครับทำให้ผู้คนเข้ามาอาศัยอยู่ จนกลายเป็นชุมชนแออัดนะครับ เมื่อเกิดเหตุไฟเพลิงไหม้นะครับ จึงทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับ จากบ้านเรือนเป็นไม้ปลูก ติดกันเป็นแถวนะครับ และเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ในช่วงรัชกาลที่ ห้า นะครับ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ จึงทรงวาดเส้นของแนวถนนบนแผนที่ทำให้เลียบไปตามทางริมแม่น้ำนะครับ และทรงโปรดเกล้าให้ขยับขยายพื้นที่การค้าและชุมชน กลายเป็นถนนสายใหม่ที่มีระยะประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับ ที่มีชื่อว่าถนนทรงวาดนั่นเอง และด้วยความเป็นการค้าที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่คึกคักนะครับ เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลาย หลากหลายเชื้อชาติที่อพยพเข้ามาที่อยู่อาศัยและทำมาหากินนะครับทำให้ถนนเส้นนี้นะครับ มีการผสมผสานทั้งความเชื่ออาหารการกิน ตึกราบ้านช่องตามซอกซอยต่างๆนะครับ ที่ยังคงเห็นจนถึงปัจจุบันนี้ทุกวันนี้นะครับ